มื้อนี้สิมากินแกงเห็ดผึ้งทามนะคะ นี่แม่เพิ่นต้มไว้แล้วนะคะ พอดีได้เห็ดผึ้งทามมา แต่ว่า <laughs> ลูกมานาบ่ทันนะคะ เพิ่นก็เลยต้มไว้ท่านะคะ หม้ออันนี้ อันนั้นมันอูมขึ้นเด้อนี่ หม้อมันก็เลยไหม้ ขอบหม้อมันไหม้นะคะ เห็ดผึ้งทาม เห็ดผึ้งทาม มีแต่ดอกตุ่มๆ นี่ค่ะ แม่เพิ่นซื้อมาเหมิดนี่ 50 บาท นี่ ฝามันกะดำนั่นตั๊ว แม่เป็นผู้ปิดเอง
เอาน้ำมันคือโบกหมดล่ะ
นี่ล่ะ ส่ำนี่แล้ว พอดีแล้วแม่ ต่อไป ยังน่ะ หัวสิงไค คันอันมันส้มนี่คือว่าดอกแก่มันเหรอ
ดอกแก่มันจั่งส้ม อันนี้ดอกมันยังหนุ่ม
อันนี้พริกกับหอมแดงเด้อจ้า ใส่ลงไป อ่ะ มันคือเป็นจั่งซี้
ใส่แล้วบ่ปลาแดก
ยังไม่ใส่อะไรเลย อ้าว เกลือไป เฮาปรุงหยังแน่ เกลือ ปลาแดก
เกลือ ปลาแดก
ชูรสนี่ก็คือตามชอบนะคะ ใครมักรสใดก็ปรุงเอาตามสบาย แกงเห็ดผึ้งทามสิมีกินแต่หน้าฝนนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไร เห็ดตับเต่าใช่ไหมแม่ นั่น น้ำปลาแดกลงไป
ปลาแดกมันจะแซ่บ โอ้ย แกงลาวต้องใส่ปลาแดก
ไหนบอกใส่น้อยเดียว ใส่แบบเยอะเลย กลิ่นปลาแดกนี่หึ่งๆ เลยนะแม่ ชูรส ชูรส ต้องกำกับเด้ ชูรสนี่ว่าใส่ แม่ข่อยนี่สิใส่แบบหลาย หลายมา เอาช้อนมาใส่หน่อย พอบ่ พอแล้ว พอแล้ว กล้องพิการนะคะ วันนี้ใช้มือถือไปนะคะ มือถือก็พอได้เห็นอยู่ดอก แต่ว่าหม้อ เมือง
สุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่
เออ ผักอีตู่ ผักอีตู่ไทยหนูเอามาอยู่หั่น เดี๋ยวเด็ดจาก
ไทย
อัดนะนี่ ต้นเบี้ยผักอีตู่ว่าสิเอามาปลูกนะ พอดีเลยสิได้เด็ดยอดมันออกเนาะ นี่เด็ดมาแล้วแต่บ้าน เบี้ยผักอีตู่กล้าไว้มาจากบ้านจ้า เด็ดยอดออกเนาะ เฮาไปปลูกมันก็เหี่ยวคือเก่า ก็เด็ดออกก่อน ป้องกันการคายน้ำ เอาไปใส่จักหน่อยหนึ่ง คือความจริงนะ แกงเห็ดค่ะ ต้องใส่ผักอีตู่ลาวนะ มันค่อยเข้ากัน ถ้าผักอีตู่ไทยก็ใส่ได้อยู่ น้อยหนึ่งพอได้ใส่นะ ความจริงต้องใส่ผักอีตู่ลาวนะคะ แต่ผักอีตู่ไทยก็ใส่ได้คือกัน หอมอยู่ แต่ว่ามันหอมแบบเผ็ดเนาะ ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ไทยต้องใส่ต้มไก่เด้อค่ะ แกงเห็ดกับอ่อม อ่อมไก่ อ่อมปลา อ่อม
กับข้าว
อ่อมไก่ อ่อมปลา อ่อมหยังอีก คืออ่อมหมู เขาใส่ผักอีตู่ลาว แต่ว่าอ่อมเนื้อบ้านข่อยใส่ผักอีตู่ไทยนะจ๊ะ เพราะว่าอีตู่ไทยมันดับคาวหลายกว่า เสร็จแล้วแกงเห็ดตักใส่ถ้วย ควนฮวยๆ ไปกินข้าวนำกันจ้า เห็ดผึ้งทามหรือเห็ดตับเต่านะจ๊ะ ผู้ใดสนามมา นี่หน่อไม้ อันนี้เอาไว้ทำหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ หน่อไม้ส้มภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง หน่อไม้ดองเหรอ หลายหรือได้น้อยก็บ่รู้ นี่ก็คือส่วนอีกอันหนึ่งที่เพิ่นสิต้ม ที่เพิ่นสิแกง ต้มไว้ ถ้ากินกับแจ่ว ต้มสิกินกับแกง หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูอื่นๆ ต่อไป สิหมก สิแกง สิอิหยังกะ นี่ไปกินกับน้ำพริกก็ได้ เพิ่นต้มไว้เบิ่ง จ้า เต็มหม้อเลยจ้า ส่วนหนึ่งนี่ ส่วนนี้คือสิเอาไว้ถ้าเผา ไว้ถ้าซุปบ่แม่ หน่อไม้เผาเพิ่นก็สิต้มหรือแกง ละบาดนี้ก็เอามาซุปนะ ทำหลายๆ แบบ บักพอกเฮาก็มีปีนี้ เดี๋ยวเฮาสิต่อยบักพอกมาเฮ็ดซุปหน่อไม้ให้เบิ่ง